คุณหมอครับ
ครับ
เท่าที่ตรวจเช็คร่างกายของเสี่ยแล้วอาการท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้คนไข้นะครับเกิดอาการช็อกทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันเลยเป็นอัมพฤกษ์อยู่ตอนนี้โชคดีนะครับที่เส้นเลือดในสมองไม่แตกไม่งั้นเป็นอัมพาตเนี่ยรักษากันยาวเลย ยังพอมีโอกาสหายนะครับเราต้องทำกายภาพบ่อยๆนะครับและช่วงนี้ทางโรงพยาบาลเรามีโปรโมชั่นพิเศษ ส่งพยาบาลไปดูแลคนไข้จนกว่าคนไข้จะตาย
หายสิครับ
หายครับนะฮะ
หมอล้อเล่นครับ
ได้คุณพยาบาลครับเดี๋ยวไปดูแลคนไข้ที่บ้านนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกลับมานะครับ
คนนี้แหละครับที่จะไปดูแลไข้
คนนี้ครับ
นี่จะดูแลไข้หรือจะมากินไส้เสียครับเนี่ย
ดิฉันจะไปดูแลไข้ของเสียเองค่ะ
เฮ้ย ไป ไป
คุณคะ ดิฉันคนค่ะไม่ใช่หมา
ผมหยอกเล่นนะครับ
ค่ะ
คุณหมอครับถ้าไงผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คลินิกหมอดูแปลกๆนะ <laughs> โล่งๆไงก็ไม่รู้
เพิ่งเปิดครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ ไปซะได้ก็ดี ตั้งแต่มันมาอยู่ไม่มีคนไข้เข้าคลินิกเลย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง RIGHT COMEDY ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ